สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันพรุ่งนี้วันที่ สี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ระหว่างทีม ไอ บี เค Altos สโมสรต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณเกิดปราด กับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์สโมสรต้นสังกัดของคิมยอนคยองนั่นเองค่ะ สองทีมนี้เคยเจอกันมาแล้วนะคะ แล้วก็สู้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันค่ะ สู้กันไปถึง ห้า เซตในช่วงเลกที่ สาม นะ ครั้งนี้มาเจอกันอีกครั้งในช่วงเลกที่ สี่ ค่ะทุกคนในตอนที่เจอกันในช่วงเลกที่ สาม นะ ทาง ไอ บี เค Altos นั้นพ่ายให้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ สองต่อ สาม เซตค่ะ ก็มีประเด็นให้พูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าฟอร์มของทาง ไอ บี เค Altos ซึ่งเป็นทีมที่อยู่อันดับ สี่ ของตาราง มีฟอร์มที่ใกล้เคียงสูสีกับทีมที่อยู่อันดับ สอง ของตาราง อย่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ซึ่งเคยเป็นทีมใหญ่ เคยเป็นทีมที่ขึ้นจ่าฝูงของตารางนะคะ เป็นอะไรที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะ มันมีโอกาสที่จะชนะได้แล้วอ่ะ มันอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ทาง ไอ บี เค Altos นั้นแพ้ไปให้กับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะ จากการลากยาวมาถึง ห้า เซตตรงนี้นะคะ หลายๆคนที่เป็นแฟนวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีใต้หรือชาวไทยนะคะ ต่างก็พูดว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์มีโอกาสที่จะแพ้ให้กับ ไอ บี เค Altos ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ไอ บี เค ยังรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีอยู่ นั่นก็คือเรื่องของการรับบอลแรกนะ เพราะว่าหลายๆคนมองว่าปัญหาของ ไอ บี เค หลักๆเลยคือการรับบอลแรกค่ะเวลาที่คู่ต่อสู้หรือว่าฝั่งตรงข้ามเขาเสิร์ฟมาแล้วรับบอลแรกไม่ดี ไม่เข้า setter zone นะคะ ก็จะทำให้ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นจ่ายบอลได้ลำบากนะ เซตให้ลำบาก จะมีการหลอกบอลจะมีเทคนิคอะไรต่างๆ เธอก็หยิบมาใช้ได้ลำบากค่ะ แต่ถ้ารับบอลแรกเข้ามือเมื่อไหร่ ก็จะเข้าทางของชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้มากขึ้น เธอจะจ่ายบอลได้หลากหลาย จะมองซ้ายมองขวาดูว่าตรงไหนมันโล่งนะคะ เธอก็จะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะเหมือนเป็นการวางบอลใส่มือเพื่อนเลย แล้วทำให้เพื่อนตบลงไปเป็นแต้มนั่นเองค่ะ จากการสู้กันถึง ห้า เซตตรงนี้นะคะ คิมยอนคยองซึ่งเป็นตัวหลักของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นถึงกับเครียดค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับทีมเนี่ยใกล้จะแพ้ ไอ บี เค Altos แล้วนะคะ แต่ในที่สุดค่ะ ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เขาก็ยังคงมีความเหนียวแน่นและแข็งแกร่งมากยิ่งกว่า รวมไปถึงสมาธิเขาในช่วงที่เกิดสถานการณ์วิกฤตหรือคับขันแบบนี้เขามีสมาธิที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน แม้ว่าโค้ชของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นนะคะ จะดุจะว่านักกีฬาขนาดไหนก็ตามนะ แต่นักกีฬาถือว่ามีความอดทนสูงมากนะ และหลังจบเกมการแข่งขันในครั้งนั้นนะคะ เฮดโค้ชชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก็ออกมาชื่นชมการเซตของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ บอกว่าการจ่ายบอลของพรพรรณทำให้ตัว เอ็ม บี ในทีมเขาเนี่ยถึงกับหลงเลยนะคะคิมซูติเอ่อคิมซูจีนะคะแล้วก็ลีจุงอาเนี่ยงงกันไปตามๆกันเลยค่ะว่าชมพู่นั้นจะจ่ายบอลไปทางไหนนี่ค่ะเฮดโค้ชของทางคู่ต่อสู้เนี่ยก็ยังออกปากชมแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแต่มองว่าโอกาสที่ ไอ บี เค Altos จะสามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์ Pink Spider ได้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าฮึงกุกเนี่ยเขาเป็นทีมที่เก็บรายละเอียดดีมากๆค่ะเฮดโค้ชชาวต่างชาติคนนี้เก็บรายละเอียดดีมากตรงไหนที่มีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เป็นจุดบกพร่องของทีมเขาก็จะพยายามแก้ไขนั่นเองนะคะถ้ามีอะไรที่มันต้องติวกันณเวลานั้นอ่ะเขาก็จะขอเวลานอกแล้วก็เรียกนักกีฬาออกมาคุยเลยนั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะทาง ไอ บี เค จะล้างแค้นฮึงกุกไลท์ Pink Spider ได้หรือไม่และจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือไม่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะแต่ขอให้ทาง ไอ บี เค เนี่ยรับบอลแรกเข้าจุดเถอะถ้ารับบอลแรกเข้าจุดทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะอย่างที่บอกไปพรพรรณก็จะจ่ายบอลได้หลากหลายแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นตัวรุกอย่างอเบอร์คอมบี้เพียวซึงจูฮวางมินคยองรวมไปถึงยุคโซยองก็จะช่วยกันหาช่องทางตบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะและประเด็นต่อมาที่มีคนพูดถึงเยอะมากๆนะโดยเฉพาะแฟนของทาง ไอ บี เค Altos เนี่ยนะคะได้พูดชื่นชมโค้ชเอาไว้ว่าในนัดที่ทาง ไอ บี เค Altos เจอกันกับ เอ ไอ Paper Saving เนี่ยลิเบโร่ตัวหลักของทีมอย่างชินยอนคยองอาจจะรับบอลได้ไม่ค่อยดีโค้ชก็มีการเปลี่ยนตัวเอาลิเบโร่ตัวสำรองมาแทนค่ะปรากฏว่าตัวสำรองรับบอลเข้าจุดค่ะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะก็อยากจะให้โค้ชเนี่ยได้มีการเปลี่ยนตัวลิเบโร่ถ้าเกิดว่าชินยอนคยองรับบอลไม่ดีก็ขอให้รีบเปลี่ยนตัวทำเหมือนเกมที่ผ่านมาที่เจอกับเจอกันกับทาง เอ ไอ Paper Saving ไม่ใช่ว่าพอเอ่อทำคะแนนไม่ได้มาเปลี่ยนมือเซตอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้โค้ชเนี่ยมีการปรับปรุงตรงนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ที่เขาได้มีคอมเมนต์มานะแล้วต่ายเองเนี่ยก็มีความคิดเห็นเหมือนกันด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะก็มีการพูดถึงนะว่าโค้ชเนี่ยอาจจะต้องพยายามปิดการโจมตีของคิมยอนคยองปิดการโจมตีของเจเลน่าให้ได้นะคะเพราะว่าทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์จะมีคนที่โจมตีทำคะแนนหลักๆก็คือสองคนคิมยอนคยองกับเจเลน่าอีกคนนึงก็คือเรน่านั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าปิดการโจมตีของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้ก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรถึงปิดการโจมตีได้ทุกอย่างค่ะหนึ่งเสิร์ฟกดดันให้ได้นะคะ สอง ตัว เอ็ม บี นะคะตัวตัว middle block เนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีของคู่ต่อสู้เนี่ยตัว เอ็ม บี จะต้องเคลื่อนตัวให้เร็วนะคะ ใช้มือปัดบอลให้ได้นะ และประเด็นต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการบุกโจมตีของทาง ไอ บี เค Altos เอง เวลาโจมตีก็ต้องให้มันตายเลยนะคะ คือบอลจะต้องตายเลย ถ้าเกิดว่าโจมตีไปแล้วทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เขา defend ได้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นเกมรุกได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นเลยจริงๆ ไม่มีใครคาดเดาได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แม้ว่าหลายๆคนจะมองว่าฟอร์มของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์อาจจะตกตกหล่นหล่นไปบ้างนะคะ แต่เขาไม่ได้ตกหล่นจากอันดับหนึ่งไปอยู่อันดับสามอันดับสี่อะทุกคนเขาตกจากอันดับหนึ่งมาเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้นฟอร์มเขามันไม่ได้แกว่งมากมายนะคะ ก็คือฟอร์มยังดีอยู่ เขายังถือว่าเป็นทีมใหญ่อยู่นะสำหรับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นักกีฬาที่อยู่ในทีมก็มีแต่คนแข็งแกร่ง แล้วเขาต้องฝึกต้องซ้อมมาอย่างดี ชัยชนะในครั้งนี้การแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่สำคัญมากๆ ถ้าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์แพ้ให้กับ ไอ บี เค Altos ไอ บี เค Altos ก็จะเก็บ สาม แต้มได้ แล้วก็พยายามที่จะทำคะแนนไล่ตาม จี เอส Caltex แต่ถ้าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เอาชนะ ไอ บี เค Altos ได้เขาก็จะเก็บ สาม แต้มจาก สี่สิบสอง คะแนนก็เป็น สี่สิบห้า คะแนนไปไล่ตามฮุนได ซึ่งฮุนไดมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คะแนน เขาก็จะพยายามที่จะไปขึ้นเป็นจ่าฝูงให้ได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ยดุเดือดจริงๆ ต่างฝ่ายก็ต่างต้องการชัยชนะ ยิ่งเข้าสู่เลกที่สี่ ความเข้มข้นมันมากขึ้นค่ะทุกคน มันใกล้จะถึงจุดจบของฤดูกาลนี้แล้ว มันใกล้จะถึงเลกที่หกแล้วนะคะ ต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตัดสินเลยนะคะว่าความผิดพลาดของทีมไหนจะมากกว่ากัน ความเหนียวแน่นในเรื่องของการรับบอล การ defense และการบุก ทีมไหนจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะ พรุ่งนี้วันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันในช่วงที่ถ่ายทอดสดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ